สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2025 ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์ไปกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ จาโร่เสมอมาริฮาม 1-1 และฮาก้าแพ้อินเตอร์ตูคู 0-1 ผลฟุตบอลอีลิทซีเรียนของนอร์เวย์ ชับส์บ็อกชนะอัลเกซุน 3-1 ซานเดยอฟชนะโรเซนบอก 2-0 และ KFUM เสมอบิน 1-1 มาปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดนฮามสตาร์ชนะ AIK โซนา 2-0 IFK โกเทนบอกชนะซีริอุส 3-1 เอลบอกแพ้ฮังเคน 0-2 และยอร์กาเดนชนะเดกอฟอร์ด 5-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ